เรื่องโครงสร้างของเซลล์ ฮัลโหล กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เจอกันแน่นอนที่สุด น้องๆก็จะได้เรียนรู้กับวิชาวิทยาศาสตร์ที่ชวนให้น่าค้นหาและติดตามกัน คราวนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเซลล์กัน เซลล์มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง และมีโครงสร้างเป็นยังไง เรามาหาคำตอบได้เลยครับ ร่างกายของสิ่งมีชีวิตประกอบด้วยอวัยวะต่างๆที่ทำงานร่วมกันเป็นระบบ เช่น ระบบหายใจ มีปอดและท่อทางเดินหายใจ โพรงจมูก ปาก ท่อลม หลอดลม และรวมถึงกระบังลมเป็นต้น ซึ่งปอดเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส แต่ไม่ว่าปอดหรืออวัยวะอื่นๆของร่างกาย ก็เกิดมาจากเนื้อเยื่อหลายชนิดที่รวมกันเป็นกลุ่ม แม้แต่เนื้อเยื่อเองประกอบด้วยเซลล์ต่างๆที่มีรูปร่างคล้ายกันและทำงานร่วมกันที่รวมกันเป็นกลุ่มเช่นกัน เช่นเนื้อเยื่อถุงลมในปอดประกอบด้วยกลุ่มเซลล์ที่มีรูปร่างแบนบาง ซึ่งเซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เซลล์มีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันไปตามหน้าที่ สิ่งมีชีวิตหลายชนิดประกอบด้วยเซลล์หลายเซลล์ แต่ก็มีสิ่งมีชีวิตบางชนิดมีเซลล์เพียงเซลล์เดียว แสดงว่าเซลล์จะต้องมีอะไรดีอย่างแน่นอน นักชีววิทยาจึงสนใจที่จะศึกษาเซลล์ของสิ่งมีชีวิตโดยอาศัยกล้องจุลทรรศน์ช่วยในการมองเห็น เพราะเซลล์ส่วนใหญ่มีขนาดเล็กมากจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า การใช้กล้องจุลทรรศน์ในการศึกษาเซลล์ยูคาริโอต ทำให้ทราบว่าภายในเซลล์มีโครงสร้างพื้นฐานที่เหมือนกันในเซลล์ทุกชนิด แบ่งได้เป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ คือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ไซโทพลาซึม และนิวเคลียส เราจะมาเจาะลึกส่วนแรกกันก่อนเลย นั่นคือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ เป็นโครงสร้างที่ห่อหุ้มไซโทพลาซึมของเซลล์ให้คงรูปร่างและแสดงขอบเขตของเซลล์ ซึ่งได้แก่ เยื่อหุ้มเซลล์เป็นเยื่อบางๆล้อมรอบไซโทพลาซึม พบในเซลล์ทุกชนิดทำหน้าที่กั้นสารที่อยู่ภายในกับภายนอกเซลล์และรักษาสมดุลของสารภายในเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ประกอบด้วยฟอสโฟลิพิดจัดเรียงตัวกันเป็น2ชั้นและมีคอเลสเตอรอลแทรกอยู่ในบางบริเวณด้วยส่วนโปรตีนจะแทรกอยู่ทั่วไป นอกจากนี้ยังพบสารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนประกอบ และเยื่อหุ้มเซลล์ยังมีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านอีกด้วย ต่อไปเราจะมารู้จักส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์อีกส่วนหนึ่ง นั่นก็คือผนังเซลล์ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกของเยื่อหุ้มเซลล์พืช สาหร่าย โปรโตซัว แบคทีเรีย และเห็ดรา มีหน้าที่ป้องกันและเพิ่มความแข็งแรงให้แก่เซลล์ ผนังเซลล์ของเซลล์พืชเป็นเส้นใยที่ประกอบด้วยสารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนใหญ่ เช่น เซลลูโลส โดยจัดเรียงตัวเป็นชั้นไขว้กัน ส่วนถัดเข้ามาจากส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ คือส่วนของไซโทพลาซึม เป็นส่วนที่ล้อมรอบนิวเคลียสและอยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ ไซโทพลาซึมประกอบด้วยส่วนที่สำคัญ2ส่วน คือ ออร์แกเนลและไซโทซอล ออร์แกเนลมีหลายชนิด กระจายในไซโทพลาซึม มีโครงสร้างและหน้าที่แตกต่างกัน เรามาดูกันไปทีละออร์แกเนลนะครับ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมหรือ ER มีลักษณะเป็นท่อแบนใหญ่หรือกลม เรียงขนานและซ้อนกันเป็นชั้นๆ ภายในมีของเหลวบรรจุอยู่ และมีท่อเชื่อมถึงกันเป็นร่างแห อยู่ล้อมรอบนิวเคลียส และเชื่อมอยู่กับเยื่อหุ้มนิวเคลียส ที่ผิวนอกของเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมบางบริเวณ มีไรโบโซมเกาะติดอยู่ เรียกว่าเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมแบบผิวขรุขระ หรือ RER ซึ่งไรโบโซมทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีน ส่วนเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมบริเวณที่ไม่มีไรโบโซมเกาะอยู่ เรียกว่าเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมแบบผิวเรียบ หรือ SER ทำหน้าที่สังเคราะห์ลิพิดกำจัดสารพิษ และเป็นแหล่งสะสม ไรโบโซมเป็นออร์แกเนลขนาดเล็ก ประกอบด้วยหน่วยย่อย2หน่วย คือ หน่วยย่อยขนาดเล็ก และหน่วยย่อยขนาดใหญ่ มีรูปร่างเป็นก้อน ไรโบโซมที่เกาะติดอยู่ที่ผิวนอกของ ER ทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างโปรตีน ที่ใช้เป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ และส่งออกนอกเซลล์ และยังมีไรโบโซมอิสระที่ไม่เกาะอยู่กับ ER แต่กระจายอยู่ในไซโทซอลทำหน้าที่สร้างโปรตีนสำหรับใช้ภายในเซลล์ กอลจิคอมเพล็กซ์เป็นกลุ่มของถุงกลมแบนขนาดใหญ่ บริเวณตรงขอบโป่งพอง มีในเซลล์พืชและสัตว์ชั้นสูงเกือบทุกชนิด ทำหน้าที่เติมกลุ่มคาร์โบไฮเดรตให้กับโปรตีน หรือลิพิดที่ส่งมาจาก ER เกิดเป็นไกลโคโปรตีน และไกลโคลิพิด และสร้างเวสิเคิลหรือถุงบรรจุสารเหล่านี้ไว้ เพื่อส่งออกไปภายนอกเซลล์ หรือเก็บไว้ภายในเซลล์ ไลโซโซมเป็นเวสิเคิลที่สร้างมาจากกอลจิคอมเพล็กซ์มีลักษณะเป็นถุงกลม พบในเซลล์สัตว์เกือบทุกชนิด รวมทั้งพบในเซลล์พืช และโปรทิสบางชนิดด้วย ในไลโซโซมมีเอนไซม์สำหรับย่อยอาหาร โดยไลโซโซมจะไปรวมกับออร์แกเนลที่จะเสื่อมสภาพ หรือ food vacuole ที่มีอาหารอยู่ภายในและทำการย่อย นอกจากนี้ไลโซโซมยังมีเอนไซม์สำหรับทำลายสิ่งแปลกปลอมอีกด้วย แวคิโอลมีลักษณะเป็นถุง มีรูปร่างและขนาดแตกต่างกัน แวคิโอลมีหลายชนิดทำหน้าที่แตกต่างกัน พบได้ในสิ่งมีชีวิตหลายชนิด จากภาพคือแวคิโอลที่พบในเซลล์พืช เรียกว่า sap vacuole ขณะที่เซลล์พืชอายุน้อย มีแวคิโอลขนาดเล็กจำนวนมาก แต่เมื่อเซลล์มีอายุมากขึ้น แวคิโอลเหล่านี้จะรวมเป็นถุงเดียวกันทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นทำหน้าที่สะสมสารบางชนิด เช่น สารสี ไอออน น้ำตาล กรดอะมิโน ผลึก และสารพิษต่างๆ Contractile vacuole พบในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่น อะมีบา พารามิเซียม เป็นต้น ทำหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำ Food vacuole พบในเซลล์เม็ดเลือดขาว และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ทำหน้าที่บรรจุอาหารที่รับมาจากภายนอกเซลล์เพื่อย่อยสลายต่อไป ไมโทคอนเดรียเป็นแหล่งผลิต ATP ซึ่งเป็นสารที่มีพลังงานสูงให้แก่เซลล์ มีรูปร่างหลายแบบขึ้นอยู่กับชนิดของเซลล์ ไมโทคอนเดรียมีเยื่อหุ้ม2ชั้น เยื่อชั้นในจะพับทบแล้วยื่นเข้าไปด้านในเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิว เรียกส่วนนี้ว่าคริสตี้ซึ่งมีโปรตีนที่เกี่ยวกับการหายใจระดับเซลล์ ภายในไมโทคอนเดรียมีของเหลวบรรจุอยู่เรียกว่าเมทริกซ์ซึ่งจะพบเอนไซม์ที่เกี่ยวกับกระบวนการหายใจระดับเซลล์ และการจำลองตัวของไมโทคอนเดรียอีกด้วย คลอโรพลาสต์เป็นพลาสติดที่มีสีเขียว เพราะมีสารสีชนิดคลอโรฟิลเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนใหญ่ คลอโรพลาสต์เป็นแหล่งสร้างอาหารของเซลล์พืชและโปรทิสต์บางชนิด ภายในคลอโรพลาสต์มีโครงสร้างคล้ายถุงแบนๆ เรียกว่าไทลาคอยด์และไทลาคอยด์เรียงซ้อนกันเป็นตั้ง เรียกว่ากรานุ่ม แต่ละกรานุ่มมีโครงสร้างเชื่อมต่อถึงกัน ภายในคลอโรพลาสต์มีของเหลวเรียกว่าสโตมาอยู่โดยรอบไทลาคอยด์ซึ่งของเหลวนี้มีเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เซนทริโอลพบเฉพาะในเซลล์สัตว์และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เป็นบริเวณที่ยึดเส้นใยสปินเดิลช่วยในการเคลื่อนที่ของโครโมโซม และแยกโครมาทินแต่ละคู่ออกจากกันขณะเซลล์แบ่งตัว เซนทริโอลอยู่กันเป็นคู่โดยวางตั้งฉากกัน แต่ละเซนทริโอลประกอบด้วยหลอดเล็กๆ เรียกว่าไมโครทิวบูลเรียงตัวกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 หลอด มีทั้งหมด 9 กลุ่ม แต่ละกลุ่มเชื่อมต่อกันด้วยโปรตีน จากส่วนออร์แกเนลเรามาต่อกันที่อีกส่วนของไซโทพลาซึมกันเลยนะครับ นั่นก็คือไซโทซอล ไซโทซอลเป็นส่วนของไซโทพลาซึมมีลักษณะเป็นสารกึ่งแข็งกึ่งเหลว มีอยู่ประมาณร้อยละ 50-60 ของปริมาตรเซลล์ทั้งหมด ไซโทซอลแบ่งเป็น2ส่วนได้แก่ เอ็กโทพลาซึมเป็นบริเวณด้านนอกที่อยู่ติดกับเยื่อหุ้มเซลล์ และเอนโดพลาซึมคือบริเวณด้านใน โครงสร้างพื้นฐานส่วนสุดท้ายของเซลล์คือนิวเคลียส มักพบอยู่ตรงกลางเซลล์ ปกติเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทั่วไปมีนิวเคลียสเพียงหนึ่งนิวเคลียส นิวเคลียสเป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานของเซลล์ การแบ่งเซลล์ และลักษณะทางพันธุกรรม โครงสร้างของนิวเคลียสประกอบด้วยเยื่อหุ้มนิวเคลียส เป็นเยื่อบางๆ2ชั้น แต่ละชั้นประกอบด้วยลิพิด มีช่องเล็กๆ หรือนิวเคลียสพอร์ทะลุผ่านเยื่อทั้งสองชั้น ทำหน้าที่เป็นทางผ่านเข้าออกของสารระหว่างนิวเคลียสและไซโทพลาซึม ส่วนถัดจากเยื่อหุ้มนิวเคลียสเข้ามา คือนิวคลีโอลัส เป็นบริเวณที่มีลักษณะทึบแสง จะสังเกตได้ชัดเจนขณะที่เซลล์มีการสังเคราะห์โปรตีนมาก นิวคลีโอลัสประกอบด้วยโปรตีนและกรดนิวคลีอิกชนิด RNA เป็นส่วนใหญ่ โครงสร้างของนิวเคลียสส่วนสุดท้ายคือโครมาทิน เป็นสาย DNA ที่ขดพันกันไปมาอยู่ในนิวเคลียส เมื่อนิวเคลียสมีการแบ่งตัว โครมาทินจะขดตัวแน่นทำให้หนาขึ้นและสั้นลง เรียกว่าโครโมโซม เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ศึกษาโครงสร้างและองค์ประกอบของเซลล์กันไปแล้ว จะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ประกอบด้วยเซลล์จำนวนมาก ซึ่งแต่ละเซลล์ต่างก็ทำหน้าที่เพื่อให้สิ่งมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้ เชื่อพี่นักวิทย์แล้วล่ะสิ ว่าเซลล์เนี่ยมีอะไรดีจริงๆ ขนาดเซลล์เล็กๆ ยังเก่งขนาดนี้ น้องๆก็ต้องตั้งใจหมั่นทบทวนบทเรียนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพี่นักวิทย์ไม่เตือน แล้วมาพบกับบทเรียนวิทยาศาสตร์ที่น่าเรียนรู้กันได้ใหม่ ส่วนคราวนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย